抓完了。啊啊啊 ตายเอเ้ยยังไม่ตายวะแปดแปด K มาเพิ่มนะ I say that I'm so much better than color I say that I'm so much better than color

แตกแตกแตกไอรอนแตกอูมม้หูมัดหมัมตายเลยอ่ะบุกถึงตำรวจครับอันเนี่ยไปหนึ่งไปกัวครับรบ,บายบาย